ตอนนี้คนเยอะมาก ใช่ สองพันสองร้อยสวัสดีครับ กินอะไรบ้างยังยังเลยครับ เดี๋ยวรอกินของฟรีที่วัดบ้องเลยครับไปกิน food support ของกินเยอะแยะเลย เข้าเบื้องไปครับ ขออนุญาตติดตามนะครับ ได้เลยครับ คุณน้ำเย็น ยินดีต้อนรับนะครับ โอเมนต์ไวมากมากโอ้โห สวัสดีครับ พี่บอลมา ใช่เหรอ ไม่เห็นเม้นเลย เมนูมันไวมากจริงๆ คน ทุกคนครับผมฝากระบบตรงให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ๋อ นี่พี่บอลส่งของขวัญไปแล้วขอบคุณครับ พี่บอลส่งของขวัญแล้วไม่งั้นไม่รู้นะ ของคนเมนเยอะมากครับ ขอบคุณ สองพันสี่ร้อย คนนะครับ ขอบคุณห้าใบแดงครับทุกคน ขอบคุณสิบใบนะครับ ขอบคุณครับ วันเกิดนุ่นเนตร เอาดี เอาน้ำเดี๋ยวให้ฟินๆใช่ไหมวันนี้ อย่าให้ฟินๆ <coughs> ไหนของขวัญ ไม่มี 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 น้องรู้หายไวๆขอบคุณครับ ได้ได้ได้ สองพันหกร้อยสวัสดีครับห้าแดง ขอบคุณครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพระเอกด้วยนะครับวันนี้นะครับ กำลังเดินทางไปงานแล้ววันนี้ไปงานเร็วด้วย Let's go baby วันนี้วันเกิดน้องนุ่นครับ ฝากระบบตรงให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครอยาก support ก็ตรงนี้เลยนะครับ ฝาก support ด้วยนะครับ แต่ตอนห้าโมงครึ่งก็คนดูเยอะเหมือนกันนะ สวัสดีครับคุณมุก สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ฝากเป็นระบบตรงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ช่วยกันคิดซะว่าช่วยกันสมทบทุน คิดซะว่าช่วยกันสมทบทุนแล้วกัน สิบแดง ป้าหนุ้ย ป้าหนุ้ย ขอบคุณครับ รอดูฟินฟิน ป้าหนุ้ยใช่ป้าหนุ้ยที่อยู่ลพบุรีไหม รูปมันเป็นเหมือนรูปตอนเก่าๆอ่ะ